สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะอธิบายเรื่องของการจัดการ route เพิ่มเติมนะคะ ในการจัดการ route นะคะอย่างที่บอกว่าวิธีการส่งข้อมูลในเว็บแอปพลิเคชันพื้นฐานก็มีเพียงแค่ 2 วิธีนะคะก็คือการส่งด้วย method เท่ากับ get นะคะและการส่งด้วย method เท่ากับ post ซึ่งในคลิปที่ผ่านมานะเราก็ได้เรียนรู้ทั้ง 2 วิธีแล้ว แต่ทั้ง 2 วิธีที่ได้บรรยายไปเนี่ยนะยังไม่มีการส่งพารามิเตอร์นะคะไปยังฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นในสไลด์นี้นะคะก็จะอธิบายนะให้เห็นความแตกต่างนะคะในการส่งข้อมูลแบบ get นะคะการทำ route นะคะซึ่งมันมีการส่งพารามิเตอร์ สามารถที่จะเลือกทำได้ 2 รูปแบบนะรูปแบบแรกเนี่ยก็มักจะพบในพวก framework ที่แบบเป็น basic ทั่วๆไปนะคะก็คือเป็นการกำหนด route นะแล้วก็การกำหนดตัว key แล้วก็ value ที่เราต้องส่งนะอย่างเช่น name name ก็คือ key ซึ่งจะถูกอ้างอิงนะเวลาที่เราต้องการค่านี้มาใช้นะคะ age ก็เป็น key เช่นกันนะส่วน value ก็คือ 30 นะคะทีนี้ถ้าเราเลือกที่จะทำ route ในลักษณะนี้นะคะก็ในการกำหนด route ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะก็ยังใช้ชื่อของ route ก็คือ search นะเป็นหลัก แต่เวลาที่เราเขียนโปรแกรมในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเราอยากจะเอาค่าเหล่านี้มาใช้นะเราจะทำการเรียกนะคะ req.query.name นี้ก็เป็นลักษณะของ Query parameter พูดง่ายๆก็คือ parameter ที่ต้อง query เอาเองนะคะอีกวิธีการหนึ่งก็คือการทำ route นะซึ่งส่งพารามิเตอร์ไปด้วยนะคะก็เป็นลักษณะของการใช้ backslash มาคั่นนะคะเพราะฉะนั้นชื่อ route จริงๆก็คือ search นะคะแต่ตัวพารามิเตอร์ก็จะอยู่ในลำดับถัดไปนะคะอันนี้ก็เวลาที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ต้องการนำค่าเหล่านี้มาแสดงนะก็ต้องไปเรียก req.parameter.s นะคะอีกอันหนึ่งก็ req.param.age อันนี้เขียนผิดนิดนึงนะใช้คอมมาแล้วทีนี้ในการเขียนคำสั่งนะใน Express App เนี่ยนะก็จะกลายเป็นเราจะต้องทำการระบุตัวชื่อนะของพารามิเตอร์เข้าไปนะโดยใช้เครื่องหมาย colon นะแล้วก็ตามด้วยชื่อที่เรากำหนดนะคะอันนี้ก็ต้องปรากฏอยู่ในตัว path เลยนะคะถ้าเราต้องการที่จะส่งในรูปแบบที่2นะซึ่งส่งข้อมูลแบบ get นะคะ แต่ถ้าเราทำการส่งพารามิเตอร์นะไปในลักษณะของการส่งด้วยวิธีการแบบ POST นะ พวกนี้เราจะมองไม่เห็นนะ พวกข้อมูลที่แนบไปเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นได้ใน URL นะคะ เพราะว่ามันถูกแทรกอยู่ใน HTML อยู่ใน HTTP Protocol นะคะ แต่เวลาเราเขียนตัว คำสั่งนะ เราก็ต้องไปเลือกใช้ app.post นะแล้วก็ ตัว path ของเราก็เป็นปกติ ส่วนเวลาที่เราจะดึงข้อมูลนะก็ใช้ req.body.name ก็คือต้องระบุชื่อนะคะของค่า field นะที่ใส่เข้าไปนะซึ่งตัวอย่างในการอ้างอิงตรงนี้ก็ได้ยกตัวอย่างไปแล้วในคลิป ที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มี 3 วิธีการนะที่เราสามารถที่จะเขียน เรานะแล้วก็ส่งพารามิเตอร์เข้าไปนะถ้าเป็นแบบแรกก็คือ ต้อง query เอา ส่วนแบบที่2นะ routing parameter ตรงนี้ก็คือต้องใช้ request req.param นะส่วนส่งแบบ post ก็เป็น req.body นะความแตกต่างก็มี 3 ประการ มาดูที่โปรแกรมต่อนะคะในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราทำการ response hello นะแล้วก็เอาอีเมลของเขามาแสดงนะคะ แล้วมันก็จะเป็นการจบการทำงานนะ แต่ในคลิปนี้นะเราต้องการที่จะ redirect นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา 2 บรรทัดนี้นะออกไป นั่นก็หมายความว่านะเวลาที่ user เขาล็อกอินเข้ามานะคะ ตัวระบบก็ควรที่จะมีการเช็ค user นะว่ามีสิทธิ์ใช้งานไหม ซึ่งถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วนะว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ใช้งาน ก็สั่งให้ redirect ไปยัง อีก route หนึ่งนะก็คือไปยังโปรไฟล์นั่นเอง สิ่งที่เราส่งแนบไปด้วยนะคะก็คืออีเมลนะเนื่องจากว่า field อีเมลมันมีความพิเศษนะก็คือมีอักขระพิเศษก็สั่ง encode URI component เข้าไปนิดหนึ่งนะก็เป็นฟังก์ชันของการ encode นะคะตัวอักษรอักขระพิเศษมันก็จะถูกแปลงด้วย encoding code อะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้นะ route profile นะเดิมทีก็เป็นการทำงานแบบ get ธรรมดานะคะ แต่ทีนี้เมื่อมันมีการทำ redirect เข้ามานะเราก็มีการ แนบนะ ตัว parameter ส่งเข้ามาด้วย เราสามารถที่จะใช้คำสั่งนะ req.query email นะคะ คำสั่ง request query email เพื่อที่จะเอาค่านั้นออกมานะคะแล้วเราจะส่งค่าที่ได้ก็คืออีเมลไป render ต่อนะ ซึ่งตัว node.js ก็จะไปเรียก profile.ejs ขึ้นมาทำงานนะคะ profile.ejs ก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ก็คือเป็น view ที่มีการอ้างอิงตัวแปรใน EJS นะคะ ก็คือเราเอา name นะมาแสดงผลแล้วก็ title ตัวนี้ก็จะแสดงอยู่บน header อยู่บน window นะคะ นั้นเราทดลองรันโค้ดนี้นะคะ แล้วก็ไปเปิดนะคะลิงก์ทดลองเข้าสู่ระบบนะคะ อาจจะเป็นข้อมูลทดสอบเฉยๆนะคะ ปุ๊บ ก็จะเห็นว่านะคะตัว URL เนี่ยมันก็แนบนะอีเมล เนื่องด้วยมันมีเครื่องหมาย at นะ เราใส่เป็น U เป็น encoding นะ มันก็จะกลายเป็น%40นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของการส่งข้อมูลแบบ get แต่มีการแนบพารามิเตอร์เข้าไปด้วย แล้วไอตัว profile นะคะ route profile ก็ทำการดึงข้อมูลตรงนี้ออกมาแสดงใน profile template นั่นเองนะก็ hello อีเมลนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการจัดการเรานะซึ่งมีการส่งพารามิเตอร์แนบเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่อธิบายไปแล้วนะคะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเรียกใช้ method อะไรนะแล้วมีวิธีการส่งยังไง ถ้าเราเรียกใช้ method แบบ get นะมันก็มีวิธีการเข้าถึงพารามิเตอร์ 2 แบบ แต่ถ้าเราเรียกใช้ method POST นะก็สามารถที่จะใช้แบบ basic ซึ่งก็แสดงให้เห็นตัวอย่างนี้ คลิปนี้ก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ